รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันฉันชนกเสียงใสค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะกำลังจะวิกฤตล่าสุดค่ะนายกนะคะเป็นห่วงพื้นที่ภาคใต้สั่งการเร่งด่วนค่ะให้เข้าช่วยเหลือด้านภูมิธรรมส่งบิ๊กเล็กค่ะบินด่วนลงใต้เติมกำลังพลระดมเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าสปช.เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้พร้อมรับทราบรายงานการให้ความช่วยเหลือค่ะผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและรายงานสถานการณ์ทุกอย่างให้นายกรับทราบเป็นระยะซึ่งนายกค่ะมีความห่วงใยประชาชนอย่างมากพร้อมสั่งการเร่งให้ระดมความช่วยเหลือทันทีโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการสั่งให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะบินด่วนลงพื้นที่ภาคใต้ไปติดตามสถานการณ์ดูแลการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าพร้อมให้ประสานความร่วมมือกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกค่ะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่จะเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ในวันพรุ่งนี้พร้อมกับนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเบื้องต้นทราบค่ะว่าในพื้นที่ต้องการเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เพื่อเข้าไปลำเลียงผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่เสี่ยงจึงได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพระดมเครื่องมือและสับกำลังเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่แล้วขณะเดียวกันค่ะนายภูมิธรรมยังสั่งการให้นายชยันค่ะเมืองสงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารประสานทุกหน่วยงานในการดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยเนื่องจากหลายเส้นทางค่ะถูกตัดขาดต่อจากนายกเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมปภ.ค่ะรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้7จังหวัดปภ.เผยสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 7 จังหวัดค่ะได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลค่ะรวม 50 อำเภอ 221 ตำบล 1,884 หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ 136,219 ครัวเรือนค่ะปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่ 1 สุราษฎร์ธานีเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 2 อำเภอค่ะได้แก่อำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอดอนสักประชาชนได้รับผลกระทบ 91 ครัวเรือนค่ะ 2 ค่ะนครศรีธรรมราชเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 8 อำเภอได้แก่อำเภอชะอวดอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอพระพรหมอำเภอเมืองอำเภอร่อนพิบูลอำเภอจุฬาภรณ์อำเภอปากพนังและอำเภอพรหมคีรีค่ะประชาชนได้รับผลกระทบ 34,513 ครัวเรือนปัจจุบันระดับน้ำลดลงค่ะ 3 สงขลาค่ะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 15 อำเภอได้แก่อำเภอระโนดอำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่อำเภอสิงห์นครอำเภอเทพาอำเภอบางกล่ำอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอนาทวีอำเภอจะนะอำเภอรัตนภูมิอำเภอเมืองอำเภอนาหม่อมอำเภอกระแสสินอำเภอควนเนียงและอำเภอคลองหอยโข่งค่ะประชาชนได้รับผลกระทบ 23,181 ครัวเรือนปัจจุบันทะเลสาบสงขลาค่ะ มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 4 ปัตตานีค่ะ เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 6 อำเภอได้แก่ อำเภอมายอ อำเภอทุ่งยาแดง อำเภอหนองจิก อำเภอแม่ลาน อำเภอไม้แก่น และอำเภอโคกโพ ประชาชนได้รับผลกระทบ 8,412 ครัวเรือนค่ะ ปัจจุบันแม่น้ำปัตตานีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 5 ค่ะยะลาเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 5 อำเภอได้แก่ อำเภอบันนังสตา อำเภอเมือง อำเภอยะหา อำเภอรามัน และอำเภอกาบังค่ะ ประชาชนได้รับผลกระทบ 27,425 ครัวเรือน ปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีค่ะ มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น 6 ค่ะนราธิวาสเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 13 อำเภอได้แก่อำเภอบาเจาะ อำเภอแว้ง อำเภอรือเสาะ อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอสุขิริน อำเภอยี่งอ อำเภอระแงะ อำเภอตากใบ อำเภอจะแนะ อำเภอศรีสาคร อำเภอสุไหงโกลก อำเภอสุไหงปาดี และอำเภอเมืองค่ะ ประชาชนได้รับผลกระทบ 42,294 ครัวเรือน ปัจจุบันแม่น้ำสายบุรีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ และ 7 ค่ะ จังหวัดสตูลเกิดน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอควนค่ะ ประชาชนได้รับผลกระทบ 273 ครัวเรือน ปัจจุบันแม่น้ำละงูมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ฝนยังคงตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ตำรวจชายแดนค่ะ ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านริมทะเลสาบ หลังพบค่ะว่าน้ำเพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ บางรายค่ะ จมน้ำหายสาบสูญสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ยังคงกระจายในวงกว้าง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงริมทะเลสาบค่ะ ที่เจอทั้งน้ำฝนและน้ำจากพื้นราบไหลลงมาตามลำคลองสายต่างๆทำให้ระดับน้ำในทะเลสาบเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะที่บ้านชายเลค่ะ และบ้านชายคลองตำบลพนาตุงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง บ้านเรือนประชาชนค่ะ มีน้ำเอ่อท่วมขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้เจ้าของบ้านได้อพยพสิ่งของขึ้นที่สูงอย่างเร่งด่วน เนื่องจากปริมาณฝนและมวลน้ำที่ไหลลงมาทำให้สูงขึ้นท่วมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านและบริเวณบ้านเรือน ขณะที่ 8 ครอบครัวค่ะที่อยู่ชายฝั่งทะเล ซึ่งบางครอบครัวค่ะเป็นกลุ่มเปราะบาง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือนำน้ำดื่มและเครื่องยังชีพค่ะขนของย้ายขึ้นที่สูง เนื่องจากหมู่บ้านดังกล่าวเป็นพื้นที่รองรับน้ำจากด้านบน และมีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานค่ะ ซึ่งนี่นะคะจะเป็นภาพการค้นหาและช่วยเหลือประชาชนบางส่วน ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัย บางรายค่ะก็จมน้ำร่างถูกพัดติดกับกิ่งไม้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ศาลค่ะพิพากษาจำคุกออยศรีกับพวกรวม 3 คนค่ะหมิ่นประมาททนายตั้มคนละ 8 เดือนค่ะ รอลงอาญา 2 ปี ชดใช้เงิน 100,000 บาท วันนี้ศาลอาญานัดอ่านคำพิพากษาที่บริษัทสิทธาลอเฟิร์มค่ะ โดยนายวีรวิทย์วงศ์สวรรค์ผู้รับมอบอำนาจ และนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเป็นโจทก์ที่ 1 และโจทก์ที่ 2 ยื่นฟ้องนางสาวบุญยนุชหรือว่าออยศรีค่ะ แอดมินเพจออยศรีและผองเผือกกับพวกรวม 3 คน ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์ โดยวันนี้ค่ะจำเลยทั้ง 3 มาศาลขณะที่ทนายตั้มโจทก์ผู้ฟ้องคดีไม่ได้ถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่อย่างใด โดยศาลค่ะอ่านคำพิพากษาระบุว่า รูปประโยคที่จำเลยทั้ง 3 โพสต์ข้อความนั้น เป็นการชี้นำแสดงถึงเจตนาที่ต้องการให้โจทก์ทั้งสองเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง การที่จำเลยมีข้อความหมิ่นประมาท เรื่องค่าใช้จ่าย และการปรึกษาคดีด้วยการจับเวลา แต่จำเลยไม่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะว่า โจทก์มีการจับเวลาปรึกษาคดีจริง และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ทนายความของโจทก์ไม่มีความสามารถตามที่จำเลยโพสต์ข้อความ การกระทำของจำเลยทั้ง 3 ค่ะ จึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาศาลพิพากษาลงโทษจำคุกคนละ 1 ปีค่ะ ปรับคนละ 30,000 บาท คำเบิกความของจำเลยทั้ง 3 เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีค่ะ มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ 1 ใน 3 คงจำคุกคนละ 8 เดือน ปรับ 20,000 บาท ให้รอการลงโทษกำหนด 2 ปี เนื่องจากจำเลยทั้ง 3 ค่ะ ไม่เคยรับโทษทางอาญามาก่อน และให้จำเลยทั้ง 3 ลงคำพิพากษาย่อในหนังสือพิมพ์ 5 ฉบับ ติดกันเป็นเวลา 5 วัน และลงคำพิพากษาย่อในเพจ ออยศรีและผองเผือก 7 วันค่ะ รวมถึงให้ลบข้อความที่โพสต์หมิ่นประมาทโจทก์ทั้งสองสุดท้ายให้ชดใช้เงินแก่โจทก์ทั้งสองจำนวนเงิน 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 นับตั้งแต่วันฟ้องค่ะ นี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจหรือว่ามีความคืบหน้า เราจะมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่อินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว INN สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน